อ่านไปทางอื่นได้ไหม สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับ Endling-Extinction is Forever นะครับ EP ที่ 3 ก็เรามาเล่นกันเลยดีกว่า อย่ารอช้า เรามาดูกันนะครับว่าเราจะไปไหนดีนะฮะ ก็ด้านบนล็อกอยู่ แต่ก็น่าสนใจที่จะไป ด้านล่างนี่ผมว่าไปได้อีกนะ อาจจะลองไปด้านล่างก็ได้ ลองดูก่อน ไหนรีบมาเร็วๆโอเค ไปซ้ายขวาได้ ผมจะลองไปทางซ้ายก่อนนะ อันนี้มันทางป่านี่หว่าใช่ไหมนี่ไง เอ้าโดนเฉยเลย เปิดมาก็โดนเลยวะน่าจะไม่มีอะไรแล้ว เราไปหาอะไรต่อดีกว่า เฮ้ยรีบมา ก็ part ที่แล้วเราได้เสียลูกไปหนึ่งคนแบบว่าอยู่ดีก็เสียลูก คือไม่ใช่อะไรผมไม่รู้ด้วยแหละว่ามันจะโดน โคตรไวอะน้ำลึกมากตรงนี้ ขยะโคตรเยอะ ยังไม่มีกลิ่นอาหารเลยนะ อ่ะ มีแล้ว โอเค สวย ได้อีกเหรอ เกือบ ตอนนี้ลูกเรายังไม่มี skill อ่ะ เราก็เข้าไปเก็บไม่ได้ด้วย มันจะมีปลามากินลูกเราปะไม่มีเลยเนาะ ผมว่าเดี๋ยวเดินเสร็จเรากลับบ้านไปพักเราค่อยไปด้านบนต่อดีกว่า เพราะว่ามันจะได้นั่น ผมกลัวเวลาหมดเร็วเลย ไป เข้า พักก่อน โอเคครับ เสียหลอดไปเยอะอยู่ โอเค เปิดแล้ว คือผมสงสัยเว้ยว่าการคาบลูกมันช่วยอะไรวะ เดี๋ยวเราจะลองไปด้านบนนี้นะ ไปสำรวจดูกัน โอ๊ย ตรงนี้มันเป็นอะไร พังยับเฉยเลย ตามไป ลูกวิ่งช้ามาก โอเค นี่ไง มันต้องกินเนื้อ กินเนื้อถึงจะได้เยอะ ดม อะไรเรือล้มเหรอ ตอนนี้เรายังไม่มี skill ลูกนะครับ ที่เอาไว้ขุด น่าเสียดาย อ๋อ มันยกเรือขึ้นมาบนนี้ เกือบไม่เห็น เนี่ย เจอแล้ว มันทำอะไรวะ นี่ เข้าไป อ๋อ ที่พักใหม่ โอเค เมื่อกี้เหมือนจะเป็นศพคนนะ โอ้โหยมาที่ใหม่วะ เอ มีตรงนู้น แมปมันใหญ่ขนาดไหนวะเนี่ย เอาเป็นว่าไปต่อดีกว่า นี่ตรงนี้มี เข้าเลย ไม่ใช่ เราเหมือนได้รังอีกที่นึง ถือว่าดี ถ้าเราจะตรงไปได้ปะ เฮ้ย ตรงนี้ปีนได้ เอาดิ เอาไข่ไม่ได้เหรอ อ๋อ ตรงนี้มันมีกล้องวงจรปิดนี่หว่า ไปครับลง ไข่ได้นิดเดียว โอ้ แมปมันใหญ่อยู่นะ อันนี้ผมกำลังเดินไปไหน อ๋อ มาตรงนี้ ได้ ตรงนู้นเป็นเหมือนบาร์ เป็นร้านอะไรสักอย่าง ผมคิดว่าตรงนี้มันน่าจะวนกลับแหละ ไม่น่ามีอะไร อยู่ด้านล่าง ตรงนี้มันมีทางอีกเหรอ สวย จริงๆเราควรไปทำภารกิจนะ เอาตรง ตรงนี้ไง ได้ อันนั้นอะไรอะ ใครวะอ๋อเจ้าของบ้านตรงนี้ ภรรยาเขาเสียเหรอ อาจจะเป็นไม่ได้ น่าจะต้องไปตรงนี้ น่าลงด้านล่าง ด้านบนเราก็ยังไปไม่สุด ไปได้อีกเหรอเอาดิ รั้วกั้นเหรอ เฮ้ยไปได้ ไปลูกไป เอ้ยทำดี สวย อุ๊ยเฮีย ตรงนี้เป็นคนอยู่อะ ไปต่อเร็ว มันไม่ไปแล้ววะ เออแต่เราก็ไปไม่ได้อยู่แล้ว เอาเป็นว่าช่างมัน กลับบ้านกันดีกว่า ค่อยมาสำรวจ เอาเป็นว่าค่อยเข้าแล้วกัน อาหารเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปครับเข้าบ้าน ไปฮะเราออกไปกันเลยดีกว่า มาฮะ มี quest อยู่ตรงนี้2อัน ถูกทางแล้วปะเออถูกทางแล้วไปดีกว่า นุย quest แม่งอยู่ตรงนักล่าสัตว์เลยนี่หว่า นี่เก็บไปแล้ว นู่นปะ เออ ในเมื่อ quest อยู่ตรงนี้เราก็ต้องไป นี่ อุ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย ให้กูมาทำไมวะ มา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  โอ้โหเราลงตรงนี้ไม่ได้เราต้องอ้อมเว้ย ยังก่อน มึงส่องไปเถอะ อย่าเพิ่งยัง กระจอกกระจอก แล้วมาถูกทางเปล่าวะ เหมือนจะผิดทางเลย กลับแป๊บ ไปที่อื่น เออ อย่าเพิ่ง ได้ตรงไป อุ๊ย เกือบ เนี่ย ที่ต้องการ ไปลูกไป นี่มันจะกลางคืนแล้วนี่หว่า ต้องรีบกลับบ้านแล้ว สวยครับ โอ้โห อย่างเยอะ โคตรดี โคตรดี แหม ใครวะ มีคนอยู่ตรงนี้ด้วย เอาเป็นว่าค่อยแล้วกัน ขอไปนอนก่อน ไม่ไหว เฮ้ย เออ เอ้า ตรงนี้ทางตันอีก อะไรวะเนี่ย เราต้องอ้อมอีกทางกันดิ เอ้าแล้วกูจะกลับไงเนี่ย ไปทางอื่น เออ อย่าหันมาอย่าหันมา บอกว่าอย่าหันมา เออ อ้าว โอ้โห อันนี้เริ่มใหม่ปะ โอ้โหจบแล้ว ถูกทางเปล่าวะ เหมือนจะผิดทางนะต้องไปตรงนู้น เนี่ยเรา spacebar ได้ ถ้าลูกเราปีนต้นไม้ได้ก็น่าจะดี คนอยู่เยอะมากอะ ต้นอะไรอะพี่สเปรย์เฉยๆอะ ผมเปิด map บ่อยหน่อยพอดี ชอบหลงทางกับเกมนี้ เอาไว้ใช้เล่น ต้องลงไปรับลูก อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ใช่มันหันมาไวจังวะ ยังก่อนยังก่อน อุ้ย รอได้ไม่รีบ ทิ้งลูกเลยทิ้งลูก สวยจัด อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นก่อน ไปเสร็จแล้ว เหลือกลับไปปะ ใช่มาทางนี้ เรากลับบ้านกันดีกว่า อ่ะเราอยู่ไหนวะ ถ้าผิดทางโอเคโทษ ถูกทางแล้วปะ ถูกทางแล้ว เอ้ยอันนี้มาในนั่นนี่หว่า ไป สวย โอ้ยมึงก็ยังจะมาอีกเนาะ เราต้องไปอีกทางครับ ก็คือต้องอ้อมมานี่แล้วไปนู่น อ่านไปทางอื่นได้ไหม โอ้ย ยังไม่หยุด อุ๊ย ไม่ใช่ ทางนี้ เออ โอ้มึงก็ตามกูจังไอ้เหี้ย โอเค ได้ละ แล้วขึ้นไปด้านบน ทำไมมันต้องมาอยู่หน้าบ้านด้วยวะ โอเคครับทุกคนก็สำหรับ part นี้ จบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ก็มาเร็วไปไวก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย